ได้มอเตอร์ไซค์ซาเล้งคู่ใจ บ่าวเปาก็พาสาวนุ่นลงไปหาเล่นทุ่งค่ะพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนก่อนนี่ค่ะบ่แม่นเมื่อคืนนี้เด้อค่ะเมื่อคืนวานเออแม่นบ่วะเออๆคืนหยังก็อย่ามัน <laughs> ฝนตกแล้วบาดนี้ผลพวงค่ะพี่น้องน้ำหลาย น้ำหลายบัดนี้ก็ปลาก็มีค่ะ บาดนี้บ่าวเปาก็ได้ทำการวางตรงค่ะพี่น้อง
เอามื้อนี้สิมายามตรงค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่บ่าวเป่ามาใส่ไว้ประมาณจากชั่วโมง
บ่ทันได้ถึงชั่วโมงอยู่ครับ
บ่ข้าวเดียวบ่
อืม แม่นครับผม
อืมน้ำเมื่อคืนนะคะฝนตกแห้งไหมพี่น้องค่ะน้ำจังในให้เต็มให้น้าพอดีพูนพูนนะมาชมเบาเป่าพูนอ๋อแล้วก็ไป
เอาคู่ไหมนะครับสาวนุ่น
มันสิได้อยู่บ่ล่ะนี่
ว้ายอย่าดูถูกไหมล่ะครับ คนเฮาใส่หยังมันก็ต้องอยากได้อยากกินตัว
เฮ้ย เอาพี่น้องคะมาชมบาทนี่ว่าบ่าวเปาสิได้อีหยังบ่ในคูนี่มีตั้งแต่หอยค่ะจักหอยอีหยังแบบหลายพี่น้องค่ะ เอาเอาเอาออกเบิดซะเนอข่อยบ้านี่เฮ้ยไม่แต่ได้กินมาล่ะค่ะ
ว้ายมาดูถูกกันเถอะครับ
เอ้ยพี่น้องคะนี่มันหอยอีหยังนี่เม่นมาบอกหน่อยเด้อค่ะนี่นี่เจ้าหอยอีหยัง
หอยคำ
แม่นบ่
อืม
โอ้ยตายแล้วบ่แม่นนี่ก็มีแต่บอกหอยติดิ ฮะ
ร่วมมิตร
โอ้ตายแล้ว
อันนี้น่าจะร่วมมิตรนะครับผม
ต้องไปเรียกอีก
ต้องเรียกนะครับ
อืมปลาเข็งหน่อยค่ะพี่น้องคุณนะโอ้เขาท่าเขาท่า
ขึ้นมาน้องเกาสาลา กลับคืนมาหาป่าคอใหญ่ครับ
อยู่ใส่ละปลาคอใหญ่
เฮ้ยเราก็ยังไง
โอ้ย
นี่นะครับ ผมผลงานของตรงชิ้นแรกเอาลงบ่ถึงชั่วโมงเลยพี่น้องนี่
อืม
อืมเขาถือว่ารุ่น
อืม ถังเก็บปลาตัวนี้
ผมเก็บปลาไป
ไม่ขับบอกว่า
เขามีปลาอย่างเงี้ยอยู่นี่นี่
ปลาทุกอย่าง ปลาสำหรับปีเทลงถังไงเราก็ดูโอ้คนมาคิดอย่างเรียกเทนอบาท
เออธรรมดาละเธอเอ้ย
โอ้
อืม
สิไปยามอีกอยู่บ่นี่
ยามครับผม ยามบ่คัน
หึ
ยามบ่
เดี๋ยวจะพาไปชมน้ำก่อนพี่น้องค่ะคุณเบิ่งเลยฝนตกเมื่อคืนค่ะพี่น้อง อยู่ประมาณเพียงไหนนี่น้ำให้นี่
เอวเอว
ฮะ เพราะว่ามันต่ำเนาะพี่น้องค่ะอันนี้มันต่ำแฮง
แม่นมันมันตำมันตำมันเที่ยงเอวนี่
อืม ประมาณนั้นแหละค่ะตกขึ้นเดียว
เรื่องบานนี้เฮาหลังจากเฮายามตรงเขาแล้วเฮาก็ต้องเอาขึ้นนี่พี่น้องโง่ขึ้นบ่ได้เด้
ให้มันไหลต่อเตะ
แม่นครับให้มันไหลตัว
คุณน้ำทั้งบนก็ไหลแห้งแล้วค่ะบ้านนี้เปิดออกแล้วบ้านนี้ก็สิมาหยามไม่อีกตอนแรงค่ะ แม่นบ่แม่นตอนแรงอยู่บ่
แม่นครับ ตอนนี้อีกครับ ผม หลังนั่นเพึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งกันไปไปรุ่นไปรุ่นมันคือรถ
อุ้ยบ่ยังไปนี่ละย่าน
เอามันจะไปเลี้ยวรถอยู่พุ่นคือเอา
โอ้ยย่านย่านบ่บ่ไปโลดไปขี่น้ำกันนี่หยัง
มาเมืองหลังที่สองครับผม ว้าปลาบ่ได้กระซ้างมันเอาปูก่อน
ได้ฮอดกับปูค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เพิ่งยามไปแล้วก็ขึ้นไปกินเขาวค่ะ
ก่อนเอาปูก่อน
แต่ว่าสาวหนนชวนลงมาถ่ายคลิปอีก
แม่น โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ก็เลยสิมาถ่าย
ย่ามันตายนะ
อีกค่ะ ยามขึ้นไปเลยบ่
ย่ามาเลย
ยามมันตายพะนะคะพี่น้องค่ะ
หลังจากสำรวจตรงแล้วเนาะค่ะบ่าวเปาก็สิไปทำการปิดปากท่อคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิบ่ให้น้ำมันไหลลงมาบ่ให้ปลามันมาตามน้ำเนาะค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วก็สิมาตรวจสอบค่ะว่าได้น้อยได้หลายเนาะค่ะว่ามีสิมีผลงานบ่รอบนี้เออก็สิพามาชมกันเลยค่ะลุ้นลุ้นลุ้นค่ะ แต่ว่ารอบนี้มินสิมีหอยอีกบ่เออ <laughs> ข้อยบ่มักตั้งบักหอยนี่แหละเรียกจนวินติเออเทถิ่มโลดแล้วติเทลงอั่นสาบ่าวเปาโลดติ <laughs> สรุปแล้วบักหอยนากินข้าวเบิดบ่ไหวเด้ <laughs> นี่นะคะพี่น้องคะบ่าวเปากำลังทำการเทอยู่ค่ะ รอลุ้นนะคะว่ามันจะได้ไหมเออมันโอ้มันได้อยู่ดอกได้แต่ว่ามันสิหลายบ่เนาะค่ะพี่น้องเออนั่นล่ะค่ะ เรียบร้อยแล้วอู้ได้ซ้ำกันกับอันตรงแรกเลยค่ะ แม่นบ่ล่ะฮึแม่นอยู่เดะเนาะเออได้น้อยกว่าจักหน่อยอยู่ แต่ว่ามันก็คราวเดียวยามเนาะพี่น้องค่ะก็ดีกว่าบ่ได้บ่มีอิหยังกินเลยนะคะอีสานบ้านนอกของเราก็หาอยู่หากินแบบง่ายๆนี่แหละค่ะพี่น้องผลงานก็ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่เราได้ปลาแล้วบ่าวเปาก็สิทำการมัดผ้าตงไว้คือเก่าค่ะพี่น้องเพื่อเราสิมาเหยียบยาม <laughs> มายาม โอ๊ยเว้าผิดเว้าถูก
บ้านนายังมีดิน
เออ
สร้างแปลนหากินบ่อืดตาย รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวาย งานเฮ็ดไว้เมื่อยกะอายกะเศร้า มีความสุขเด้นี่เห็นบ่นี่พุ่นน่ะ
เห็นแหละเนาะ
แนวอยากเรากินกะครบพร้อมเพียบพร้อมบ่ต้องไปหาซื้อครับ ผมมื้อแรงหมกป่า
เออ
สมป่าน้อยสมป่าจ้อมก็เฮ็ดได้คือกันสำหรับผู้ใดมักอ้าวมีความสุขหลายอีสานบ้านเฮาแม่นบ่อ้าว
เออ เออ